เทศกาลอาหารที่เรารอยคอปีเต็มๆมาที่ต้องทนคิดถึงงานนี้และแล้วก็มาถึงสักทีค่ะกับงานหมีทะเลมาเสิร์ฟ
หนึ่ง และ
x central Pattaya ที่รองานนี้อยู่เหมือนเรานะคะ
ใคร
ให้รีบกด save กดแชร์แล้วไปด่วนเลยมาดูกันดีกว่าว่างานนี้มีอะไรอร่อยๆให้เรากินกันบ้างจริงๆที่งานนี้ไม่ได้รวบรวมแค่ของอร่อยในพัทยานะคะแต่รวบรวมร้านเด็ดมาทั้งชลบุรีเลยค่ะมาเริ่มที่ร้านนี้กันก่อนเลยหมูทอดแม่พอไปถึงนะคะ
เดี๋ยว บ้าง แต่ ค่ะ ตุ่ม
เราก็ต้องไปต่อแถวเพื่อรับใบออเดอร์ได้คิวที่
เรา
65 แต่ว่ารอแป๊บเดียวเองทุกคนมาเป็นหมูพวง1กล่อง150 ทอดกันแบบร้อนๆเลยได้พริกกับกระเทียมมาด้วยชิกกระบับขุนพลกระบับคือปิ้งย่างบาร์บีคิวที่มีแค่ในจังหวัดชลบุรีเท่านั้นกับข้าวเหนียวที่ย่างมาพร้อมกับเนยแบบกรอบๆที่มางานนี้แล้วนะคะ
สั่ง 10 ชิค ชิค จะกิน ใคร
ยังไงก็ต้องกินมาถึงถิ่นแล้วเนาะจากร้านอาหารแล้วนะคะ
เรา
ก็ยังมีร้านน้ำร้านเครื่องดื่มด้วยร้านนี้ชื่อว่าโซดีจะขายเป็นน้ำผลไม้ปั่นสมูทตี้ของเราเองมะม่วงโยเกิร์ตใส่เนื้อมะม่วงสุกให้เยอะมากไม่พอด้านบนก็คือ
และ แอก อันนี้ เขา ยัง
top ด้วยไอศครีมแล้วก็เนื้อมะม่วงไปเป็นน้ำปั่นที่เข้มข้นมากกินแล้วสดชื่นชายหมูกรอบร้านที่โด่งที่ดังสั่งไปแบบ2ขีดครึ่งโลหรือว่า1โลเลยก็ได้ดูที่เขาทอดในกระทะนี่น่ากินมากตอนที่คุณพี่เขาหั่นก็คือเสียงกรอบดังสนั่นดูความหนังความอะไรดิเป็นหมูกรอบที่กรอบจริงๆอะทุกคนแล้วกรอบนานแล้วเราก็ได้ถ่ายรูปกับพี่อาร์ตพสิทธิ์ด้วยมันร้านดังจากหาดวอนบางแสนนี่ยำมอนแซ่บมากับเมนูยำเวอร์แบบนี้เลยยังไม่พอค่ะใส่หมูกรอบเข้าไปอีกคนคือมันใหญ่แล้วก็เยอะมากทั้งปูม้ากุ้งสดไข่ปลาเรียวเซียวปลาแซลมอนหอยแครงหอยนางรมไข่แมงดาก็มาด้วยไม่ได้มาแค่ยำนะคะห่อหมกปูก้อนก็มาสั่งเป็นแบบราดข้าวค่ะคู่กับพริกน้ำปลาแล้วก็หัวหอมกินชาไทยปั่นเฉยๆก็ธรรมดาไปร้านนี้โปะโทที่ฉ่ำเนยสุดๆมาให้ด้านบนด้วยร้านว่าเมลโลมีเขาอยู่ติดกับร้านที่มีคนต่อแถวยาวสุดๆคือร้านน้ำสดชื่นของคุณพี่แบงค์เขามีทั้งน้ำลำไยแล้วก็ข้าวเหนียวเปียกลำไยเลยทุเรียนมาถึงแล้วใครที่ชอบกินทุเรียนนะคะ
อีก คุณ เป็น จะ เลย กะ หุย ดิ อุ๊ย นี่ มา แต่ ทุก มา หอย เรา เรา กิน จะ ร้าน ชื่อ ซึ่ง ก็ กี้ นา ค่ะ
ไม่ควรพลาดร้านนี้ไอศครีมข้าวเหนียวทุเรียนที่ให้ทุเรียนมาทั้งภูฉ่ำมาก
ไอ ชา เกิด
มาเพิ่งเคยเห็นวิธีการทำถั่วทอดปกติกินแต่แบบที่อยู่ในกล่องที่มีฝาสีแดงเลยว่าอันนี้อร่อยกว่าเยอะร้านว่าถั่วทอดกลอยแม่บุญเรือง
ปก บอก ชื่อ อุ้ย
จะแหกแขกปากตัวเป็นๆแน่นอนว่าคุณน้าเขาก็ต้องมาพร้อมกับขนมครกหน้าล้นทะลักจริงอะอยากจะพูดคุยแล้วก็ต่อปากต่อคำกับเจ๊เขานะเหมือนเขาไม่อยากคุยกับฉันนะเขาอยากคุยกับพี่แบงค์มากกว่าขนมครกก็คือหน้าเยอะกะทิเยอะเหมือนเดิมคนต่อแถวยาวเหยียดก่อนนะคะร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่ถ้าไม่ได้มางานหมีทะเลก็คงไม่ได้กินตอนนี้เราก็ยังไม่รู้เลยว่าตลาดซากแง้วอยู่ตรงไหนรู้คอมเมนต์บอกทีนะเพราะว่าอยากไปซื้ออีกมันอร่อยร้านดังจากหนองมนแม่เจริญมาทั้งห่อหมกย่างหน้าต่างๆไม่ว่าจะเป็นห่อหมกก้างห่อหมกไข่ปลาเลียวเซียวราดกินกับข้าวสวยร้อนๆและน้ำพริกน้ำปลาหอมๆแม่เจริญก็ยังขนข้าวหลามลาวามาด้วยยังไม่หมดค่ะมีข้าวแห้งจากร้านจงเจริญอีกเนื้อสัตว์ซีฟู้ดคือจัดเต็มทั้งข้าวต้มแห้งแล้วก็ข้าวต้มน้ำเลยเลยว่าเด็ดแล้วก็อร่อยทั้งสองอย่างซีฟู้ดสดมาก
แน่น ตาม แต่ ขนม แล้ว ไป ร้าน เพราะว่า ใคร ร้าน คน ไม่ว่า เรา แล้ว เครื่อง มี บอก ซึ่ง
ร้านจริงๆของเขาเนี่ยจะอยู่ที่บางพระนะคะเจ๊ฝนคนสวยยำแซ่บซิ่งชลบุรีบอกว่าเมื่อ
เจ็บ จะ
3 ปีที่แล้วซื้อยำยกรถในราคา 400 บาทเวลาผ่านล่วงเลยมาถึงปัจจุบันนางก็ยังขายราคาเท่าเดิมวัตถุดิบดีให้เยอะรสแซ่บเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนจะให้เดินผ่านไปเฉยๆล้อหอยจอแม่วันนาเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วปูทะล้นทะลักขนาดนี้ยังไงก็ต้องซื้อขอแวะตักผลไม้ร้านผลไม้เจ๊สาวซะหน่อยได้เองแบบนี้เลยค่ะ
เวลา และ เราจะ เนื้อ ปะ ตัก
แล้วเขาก็จะเอามาชั่งน้ำยำให้เลือกหลายอย่างมากแต่อันนี้จะเป็นน้ำปลาหวานเตี๋ยวดูดีเจ๊มากับเมนูโคตรเกี๊ยวต้มยำหน้าตาน่าทานมีความแซ่บก็ไม่แน่ใจว่าแม่ค้าหรือว่าเกี๊ยวกันแน่ที่แซ่บกว่ากันด้านในของเกี๊ยวเนี่ยเขาจะเป็นหมูเด้งนะคะขนมเส้นคุณย่าอันนี้เราเคยไปกินที่ร้านเขาแล้วด้วยเขามีทั้งน้ำยาใต้น้ำยากะทิแล้วก็น้ำพริกถั่วเราสั่งมาเป็นน้ำยาใต้นะทุกคนราดเลยกินเลยน้ำยาคือเข้มข้นมากชอบและร้านนี้จะเป็นกุ้งทอดแพแพคือใหญ่มากนึกว่ามาจากกาญจนบุรีอร่อยอ่ะมันจะกรอบๆแล้วก็มีกลิ่นหอมของใบมะกรูดถ้าใครมาก็ไม่อยากให้พลาดทอดมันกุ้งร้านนี้นะคะทอดมันกุ้งแม่โบซากแง้วบอกว่าเป็นทอดมันกุ้งที่ถูกต้องมากเข้าไปข้างในคือมีกุ้งอยู่เป็นตอนๆเลยคือมางานนี้นะ
มี ก๋วย อุ น้ำ แต่ ดัน คะ วันนี้ เรา น้ำ และ แล้ว อร่อย และ คะ จะ กัด คือ
เราเดินจนอิ่มกินจนเมื่อยเลยอ่ะก็ยังกินไม่ครบทุกร้านเพราะว่าเขามีร้านที่น่ากินน่ากินอีกเยอะมากงานหมีทะเลมาเสิร์ฟ
แต่ งาน
x central Pattaya ตั้งแต่วันที่
มีนะ
1 ถึงวันที่ 6 พฤษภาคมนี้ที่ลานกิจกรรมฝั่งชายหาด
ที่
central Pattaya แค่
มี
6 วันเท่านั้นนะต้องรีบกด save กดแชร์แท็กชวนเพื่อนแล้วไปกันด่วนๆเลย